เครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูงอย่างน้ำอัดลมจัดเป็นเครื่องดื่มที่ไม่ส่งผลดีต่อสุขภาพนะคะ แล้วน้ำอัดลมที่มีการใช้สารให้ความหวานต่างๆแทนน้ำตาลจะช่วยลดความเสี่ยงต่อสุขภาพได้หรือไม่ ในปัจจุบันนี้ผลการศึกษายังมีความคลุมเครือเกินกว่าจะกล่าวได้ว่าการใช้สารให้ความหวานแทนน้ำตาลจะเป็นผลดีหรือผลเสียเกี่ยวกับภาวะอ้วนหรือการมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นอย่างไรค่ะแต่การดื่มน้ำอัดลมไม่มีน้ำตาลอาจทำให้มีการเลือกกินอาหารอื่นในปริมาณแคลอรี่ที่สูงกว่าเดิมเสี่ยงต่อภาวะน้ำหนักเกินและโรคอ้วนที่อาจตามมา ข้อมูลงานวิจัยต่างๆที่มีผู้เข้าร่วมจำนวนมากยังชี้ด้วยนะคะว่าการดื่มน้ำอัดลมผสมน้ำตาลในปริมาณสูงยังอาจนำไปสู่กลุ่มอาการอ้วนลงพุงและโรคเบาหวานชนิดที่สองได้ซึ่งก็ถือเป็นการค้นพบข้อพิสูจน์ที่ผู้ดื่มน้ำอัดลมทุกคนควรต้องตระหนักและจำกัดการดื่มให้ลดน้อยลงเพื่อลดความเสี่ยงต่อภาวะอ้วนลงพุงซึ่งส่งผลให้มีระดับความดันโลหิตและระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่มสูงเกิดไขมันสะสมรอบเอวมากรวมถึงมีระดับไขมันคอเลสเตอรอลหรือไตรกลีเซอไรด์เพิ่มขึ้นเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจเบาหวานและโรคหลอดเลือดในสมองตามมาค่ะ โรคหัวใจอีกหนึ่งปัญหาสุขภาพที่อาจจะเกิดขึ้นได้จากการดื่มน้ำอัดลมโดยปัจจัยการวิจัยพบว่าการบริโภคน้ำอัดลมที่มีน้ำตาลเป็นประจำมีความเชื่อมโยงกันกับโอกาสเสี่ยงโรคหลอดเลือดหัวใจที่สูงขึ้นนอกจากนี้ก็ยังส่งผลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของระดับไขมัน ปัจจัยการเกิดการอักเสบและฮอร์โมนเลปตินซึ่งเป็นฮอร์โมนความอิ่มในทางที่ไม่ดีต่อสุขภาพอีกด้วยค่ะ กระดูกพรุนเป็นที่สงสัยกันนะคะว่าการดื่มน้ำอัดลมนั้นจะส่งผลให้ความหนาแน่นของมวลกระดูกลดน้อยลงหรือเกิดโรคกระดูกพรุนอย่างที่กล่าวกันหรือไม่ซึ่งข้อนี้ก็มีการศึกษาทางวิทยาศาสตร์บางงานที่พบว่าการดื่มน้ำอัดลมที่มีกรดฟอสฟอริกเป็นส่วนประกอบมากๆอาจจะเป็นปัจจัยเสี่ยงต่อภาวะแคลเซียมในเลือดต่ำเนื่องจากกรดนี้จะไปยับยั้งการดูดซึมแคลเซียมจนทำให้เกิดการสูญเสียมวลกระดูกได้ ฟันผุอาหารที่มีน้ำตาลสูงก็ย่อมจะเสี่ยงต่อปัญหาสุขภาพฟันเนื่องจากน้ำตาลที่ตกค้างจะกลายเป็นอาหารของแบคทีเรียภายในปากทำให้เกิดการจับตัวของแบคทีเรียกับน้ำตาลกลายเป็นคราบหินปูนในที่สุด ไม่เว้นแม้แต่ในเครื่องดื่มต่างๆที่มีรสหวานและน้ำอัดลมที่มีน้ำตาลสูงแต่สิ่งที่น่าตกใจกว่านั้นก็คือแม้แต่น้ำอัดลมที่ใช้สารให้ความหวานแทนน้ำตาลก็ยังอาจจะเป็นสาเหตุของอาการฟันผุได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ งานวิจัยหนึ่งพบว่าเครื่องดื่มน้ำอัดลมและเครื่องดื่มชูกำลังส่วนใหญ่ทั้งที่มีน้ำตาลและใช้น้ำตาลเทียมอาจทำให้เกิดการสูญเสียผิวหน้าฟันได้เนื่องจากเครื่องดื่มเหล่านี้มีส่วนผสมที่เป็นกรดที่อาจจะมีฤทธิ์กัดกร่อนฟันให้ผุดังนั้นแค่ไม่มีน้ำตาลอย่างเดียวคงจะไม่ได้หมายความว่าจะปลอดภัยต่อสุขภาพฟันอีกต่อไปนะคะ ดังนั้นทางที่ดีก่อนที่เราจะเลือกซื้อเครื่องดื่มเหล่านี้ เราควรต้องอ่านฉลากให้แน่ใจค่ะว่าเขาไม่มีการเติมกรดชนิดใดๆ โดยเฉพาะกรดไซตริกและกรดฟอสฟอริก รวมทั้งหมั่นกลั้วปากด้วยน้ำเปล่าหลังจากที่ดื่มเครื่องดื่มหรือกินอาหารที่เป็นกรด จากนั้นก็รอสักหนึ่งชั่วโมงค่อยแปรงฟันตาม เพราะการทำความสะอาดปากและฟันทันที อาจส่งผลทำให้สารเคลือบฟันหลุดออกไปได้ น้ำอัดลมมีน้ำตาลกับไม่มีน้ำตาลอย่างไหนอันตรายกว่ากัน ปัจจุบันยังคงมีความคลุมเครืออยู่มาก และไม่สามารถสรุปได้อย่างชัดเจนนะคะ เพราะแม้น้ำอัดลมที่ไม่มีน้ำตาลจะช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคอ้วนหรือโรคเบาหวานลงไปได้ แต่ก็มีการศึกษาเพียงเล็กน้อยที่ยืนยันข้อสันนิษฐานดังกล่าวค่ะนอกจากนี้การศึกษาหนึ่งชิ้นในปี สองพันแปด พบว่าผู้ที่ดื่มน้ำอัดลมไม่มีน้ำตาลเพียงวันละหนึ่งกระป๋อง มีโอกาสเสี่ยงต่อการเกิดภาวะอ้วนลงพุง รวมถึงการมีน้ำหนักเกิน และระดับน้ำตาลในเลือดที่สูง ซึ่งปัจจัยเหล่านี้ก็อาจจะนำไปสู่การเกิดโรคเบาหวานได้ในที่สุด งานวิจัยทั้งหลายเกี่ยวกับน้ำอัดลมที่ไม่มีน้ำตาล มักไม่ได้ให้ความสนใจเกี่ยวกับอาหารชนิดอื่นๆที่กินร่วมด้วย เพราะการดื่มน้ำอัดลมไร้น้ำตาล แต่กินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ย่อมให้ผลที่แตกต่างจากผู้ที่ดื่มน้ำอัดลมชนิดนี้ แล้วเชื่อว่าจะสามารถกินอาหารทอด หรืออาหารไขมันสูงได้มากกว่าเดิม ซึ่งกลุ่มนี้เองที่จะมีความเสี่ยงต่อโรคอ้วนลงพุง และปัญหาสุขภาพอื่นๆตามมาค่ะอย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่ลงความเห็นว่าถ้าหากเปรียบเทียบกันแล้วน้ำอัดลมที่มีแคลอรี่ต่ำหรือไม่มีแคลอรี่ย่อมดีกว่าน้ำอัดลมปกติที่มีส่วนผสมของน้ำตาลหากดื่มในปริมาณที่พอดีโดยไม่ใช้เป็นข้ออ้างเพื่อที่จะกินอาหารที่มีแคลอรี่สูงชนิดอื่นๆได้มากขึ้น และด้วยข้อเท็จจริงที่ว่าน้ำอัดลมทั้งที่มีน้ำตาลหรือไม่มีน้ำตาลต่างก็ไม่ดีต่อสุขภาพนักสำหรับผู้ที่ติดน้ำอัดลมการเอาชนะความอยากและความกระหายก็ถือเป็นเรื่องยากค่ะต่อไปนี้ก็จะเป็นแนวทางในการลดน้ำอัดลมอย่างได้ผลที่เราสามารถทำตามอย่างค่อยเป็นค่อยไปได้เริ่มต้นจากการค่อยๆเปลี่ยนจากน้ำอัดลมที่มีน้ำตาลเป็นน้ำอัดลมชนิดไม่มีน้ำตาลซึ่งก็แน่นอนนะคะว่าน้ำอัดลมที่ไม่มีน้ำตาลนั้นไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุดแต่ก็มีความเสี่ยงต่อโรคอ้วนน้อยกว่าค่ะ จากนั้นเราก็ค่อยๆลดปริมาณในการดื่มโดยเลือกดื่มเครื่องดื่มอื่นๆทดแทนจากที่เครื่องดื่มน้ำอัดลมที่มีน้ำตาลหรือไม่มีน้ำตาลวันละหนึ่งกระป๋องซึ่งเครื่องดื่มที่ดีและเป็นธรรมชาติที่สุดนั่นก็คือน้ำเปล่านั่นเองค่ะหรือว่าเราจะเลือกดื่มน้ำผลไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งนมไขมันต่ำวันละหนึ่งแก้วก็ถือว่าดีต่อสุขภาพไม่แพ้กันนะคะแต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกอยากจะดื่มเครื่องดื่มที่มีรสซ่ามากๆก็ลองดื่มโซดาผสมกับสารแต่งรสที่ไม่มีแคลอรี่แทนก็ได้ค่ะ เมื่อต้องการคาเฟอีน การดื่มชาหรือกาแฟ ด้วยการเพิ่มน้ำตาลเพียงเล็กน้อยก็ย่อมจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่านะคะ เครื่องดื่มเกลือแร่ทั้งหลายใช่ว่าจะดีกว่าน้ำอัดลม เนื่องจากอาจจะมีปริมาณแคลอรี่เทียบเท่าได้กับน้ำอัดลมเลยทีเดียว ถ้าหากเป็นการออกกำลังกายที่ไม่หนักหน่วง การดื่มเพียงแค่น้ำเปล่าก็นับว่าเพียงพอแล้ว แต่ถ้าเกิดเลือกซื้อเครื่องดื่มประเภทนี้ ให้อ่านฉลากโภชนาการเปรียบเทียบกับปริมาณแคลอรี่ และน้ำตาลก่อนตัดสินใจซื้อค่ะ ทั้งนี้สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการดื่มน้ำอัดลม การเลิกดื่มโดยสิ้นเชิงย่อมเป็นเรื่องยากที่จะทำได้ตลอด ผู้เชี่ยวชาญจึงให้คำแนะนำนะคะว่าเราไม่จำเป็นต้องถึงขั้นนั้น เพียงแค่พยายามลดการดื่มน้ำอัดลม ให้เหลือเพียงสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง กระป๋อง ก็ไม่น่าจะส่งผลเสียต่อสุขภาพมากมายอะไรค่ะสำหรับเด็กอายุตั้งแต่ สิบเอ็ด ปีลงไป การดื่มน้ำอัดลมซึ่งไม่มีคุณค่าทางโภชนาการใดๆไม่มีความจำเป็นต่อเด็กในวัยนี้ที่กำลังต้องการสารอาหารหลากหลาย เพื่อนำไปใช้ในการเติบโตและพัฒนาการ ยกเว้นในเด็กที่มีการเคลื่อนไหวและใช้พลังงานสูงมาก นอกจากนี้น้ำอัดลมยังเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดฟันผุ ดังนั้นผู้ปกครองควรอนุญาตให้เด็กๆดื่มเป็นครั้งคราวเท่านั้นค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ